นะ ด้วยนะซ้อมนานนะเนี่ย
ดูคนดูคน เลียเลียเลีย
มันสามคนอ่ะสองคน ไม่ใช่คนคนเดียวอ่ะ
ต้องหมอบลงหมด คนอื่นเขาก็ดีหมดมาหายหนังมาตบมืออะไรล่ะ คนอื่นเขาก็ดีหมดแหละ
ไหหลำถ้าไหหลำก็ดีหมดเลย
เนี่ยหายหนำเนี่ยมาละหลบหลบ
มาก
เนี่ยของหายหนำเลยเนี่ยตระกูลแม่เลยนะ
อันนี้ก็ต่อสู้ดิเนี่ยแสดงว่าทุกคนที่ต่อสู้หมดเนี่ย
เราตู้หมดเลย
พัดเท้าอะไรพวกนี้เนาะ อ้าวนี่แล้วเนี่ย
เอาปีแล้วไม่ปีแล้ว เอาปีแล้วไม่แล้ว ถ่ายวิดีโอ แม่ไปยืนเนี่ยไม่ไปยืนตรงนั้นแหละแม่ไปยืนตรงนั้นแหละถ่ายวิดีโออยู่ มองเขาทำนู่นไม่ต้องดูหมอดูนู่นดูเขาทำนู่น